สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ วันนี้พวกเรามาลงพื้นที่บริษัทอีสาน 3D ค่ะ ดิฉันนางสาวสุปราณีพิราชค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมจุฑาวิจารณ์ค่ะ
ดิฉันนางสาววสุชนวายโยบุตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
การที่จะเป็นของอื่น
อ๋อคนขายเขามีความรู้ด้านนี้อะค่ะหมายถึงว่าแต่ไอพี่เขาจบทางไฟฟ้ามาวิศวะมาเขาก็ขายทางด้านนี้จะได้ให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ง่ายกว่า
แต่ว่ามัน
ได้กลุ่มลูกค้านะคะแต่ว่ากลุ่มลูกค้าก็จะเฉพาะลงไปอีกเพราะว่าอันนี้มันอิเล็กทรอนิกส์มันไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ที่แบบไฟฟ้าหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
จะเป็นพวกบอร์ด พวก IoT อะค่ะไมโครคอนโทรลเลอร์จะเป็นเฉพาะกลุ่มลงไปอีกนะคะ
การขนส่งที่ป้องกันความชื้นแล้วก็แรงกระแทกจะป้องกันยังไงคะ
พี่ก็จะพวกห่อกันกระแทกอะค่ะไม่ให้กล่องมันเขย่าเลย
อ๋อ
ขยับเลยอะไรประมาณนี้ห่อกันกระแทกหนาๆหรือถ้าส่งไปแล้วสินค้าได้รับความเสียหายเนี่ยก็ให้ลูกค้าส่งกลับมาเปลี่ยนได้ภายใน7 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้
ต้นทุนในการขนส่งแต่ละครั้งใช้ประมาณเท่าไหร่
อืม ต้นทุนนะคะแล้วแต่กล่องเลยค่ะขนาดเริ่มตั้งแต่40 บาทขึ้นไปเลยแฟลต40 บาทไปจนถึงถ้ากล่องใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักขนาดของแต่ละบริษัทที่เขาจะกำหนดนะคะ กล่องใหญ่ก็จะราคาแพงน้ำหนักเยอะก็จะแพงขึ้น
ความล่าช้าในการขนส่งมีปัญหาไหมคะ
มีค่ะถ้าเพราะของส่วน95%เลยสั่งมาจากจีน
อ๋อ
ขั้นต่ำ3 ถึง 4 สัปดาห์ค่ะถ้าช่วงตรุษจีนก็คือเดือนกว่าเนี่ยค่ะประมาณเกือบเดือนเดือนช่วงตรุษจีนคือเขาจะไม่ทำงานวันงานหนึ่งของบางอย่างก็จะติดด่านถ้าที่ร้านติดด่านก็คือติดต้องไปเสียภาษีเองอะค่ะเราก็ต้องขับรถไปที่ด่านที่หนองคายถ้าขอนแก่นสินค้าบางอย่างเราต้องไปสำแดงภาษีที่หนองคายก่อนจ่ายตังค์แล้วเราถึงจะได้ของกลับมาจะเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ก็คือบางทีมันของชิ้นราคาไม่กี่ร้อยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีค่ารถค่าน้ำมันไปใช่ไหมคะเราก็เลยต้องสั่งผ่านตัวแทนพวกตัวแทนพวกไอ้ชิปปิ้ง
เป็นต้นทุนเท่าไหร่